แชร์ประสบการณ์การพนันจากทางบ้านนะครับ คนนี้มีการแชร์มาว่าเคยเล่นบาคาร่าสล็อตได้เป็นล้านนะครับ และมันก็เอาคืนทบต้นทบดอกไม่เหลืออะไรเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คนนี้แชร์มาว่าเคยเล่นได้เป็นล้าน และมันก็เอาคืนทบต้นทบดอก เคยได้เป็นล้านนะ แต่สุดท้ายไม่เหลือซาก นี่คือบทเรียนสำคัญนะครับ จาก อของนรกจากบาคาร่าสล็อตนะครับ เมื่อกำไรที่ ให้คือเหยื่อล่อให้เราไปตายนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นความโชคร้ายที่สุดของนักพนันก็คือการเสียเงินตั้งแต่ครั้งแรก แต่ความเป็นจริงแล้วนั่นน่ะคือความ โชคดีแล้วนะครับ นะเพราะสิ่งที่น่ากลัวและทำลายชีวิตได้มากกว่าก็คือการที่คุณเคยเอาชนะ ได้เงินหลักล้าน เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะที่จะตามมานะครับ ที่มันจะเอาคุณคืนทุกทบต้นทบดอกแบบไม่ให้เหลือที่ซุกหัวนอนเลยนะครับ ถามว่าทำไมเงินล้านที่ได้มาคือยาพิษในคราบน้ำผึ้งล่ะ เพราะวินาทีที่หน้าจอแสดงยอดเงินหลักล้านเนี่ย สมองคุณมันจะคิดเปลี่ยนไป มันจะไม่เหมือนแบบ คนกลัวเล่นกลัวเสีย แต่มันจะคิดเปลี่ยนไป มันจะมองแล้วว่าเฮ้ย โอ้ยเราเล่นได้ขนาดนี้ นี่คือช่องทางทำเงินนะครับ มาตรฐานการเงินพังพินาศ เมื่อคุณหาเงินล้านได้จากการจิ้มหน้าจอแค่ไม่กี่นาที เงินเดือนหลักหมื่นหรือรายได้จากงานสุจริตนะครับ จะดูแบบเบเบดูเป็นของไร้ค่า ทำไมต้องไปทำอย่างนั้นในเมื่อเราหาเงินหลักล้านได้จากการเทรด นะบาคาร่า จากการเล่นบาคาร่า จากการเล่นสล็อต จากการปั่นสล็อตแค่นิดเดียว ความหลงผิดนะครับ คุณจะเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณคือผู้ชนะที่เหนือระบบแล้ว กูเก่งที่สุดแล้วนะ ทั้งทั้งที่ความเป็นจริงแล้วคุณคือผู้ที่ถูกถูกเลือกให้เป็นผู้ present นั่นเอง เพราะอย่าลืมว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกเป็นผู้ชนะ เราไม่เรามักจะไม่อยากเก็บ ความชนะไว้ไว้ที่ตัวเองใช่ไหมเขา มันจะอยากจะชวนคนอื่นๆ ชวนเพื่อนชวนแบบเอ้ยมามามาเล่นตามมาเล่นตาม เรานี่ นะเดี๋ยวจะพารวยนะครับอ่ามันจะกลายเป็นไปโปรโมทให้กับเขานะ ให้กับเขาแล้ว มหกรรมเอาคืนทบต้นทบดอกกฎเหล็กของเว็บพนันก็คือเจ้ามือไม่เคยเสียเปรียบในระยะยาวนะครับเมื่อระบบปล่อยให้คุณได้ล้านหนึ่งไปนะมันมักจะรอจังหวะที่จะดึงคืน มากกว่านั้นนะดึงคืนสองล้านเสมอนะครับเท่ากับว่ามันจะดึงคืนอีกเท่าตัวนะ โดยความในใจความใจความใจใหญ่ที่ฆ่าตัวตายนะตอนได้ล้านหนึ่งคุณจะ อาจจะเบสหลักพันแต่พอเริ่มเสียคืนนะใจคุณจะสั่งให้เบรกหลักหมื่นหลักแสนเพื่อรักษายอดล้านนั้นไว้สุดท้ายเงินล้านก็จะหายไปในไม่กี่นาที การตามล่าเงินก้อนเดิมนะเมื่อเงินล้านของคุณหายไปแล้วไอ้เงินที่คุณได้มาเนี่ยมันหายไปคุณจะไม่ยอมเสียมันไปหรอกนะครับคุณจะเริ่มควักเงินอื่นๆมาเพราะกะว่าครั้งหนึ่งคุณเคยได้ล้านหนึ่งมาแล้วครั้งนี้ก็มีโอกาสนะครับได้ มากกว่านั้นหรือได้มากกว่าเท่าตัว นะครับมีโอกาสได้คืนมาเพราะนั้น สิ่งสำคัญในสมองคุณจะไม่ได้กลัวเสียแล้วมันจะกลัว อยากจะได้อยากจะเอานะครับมันก็จะเอาบ้านเอารถไปจำนำเพื่อเอาเงินนะครับนั้นมาลงนะเพื่อเอาเงินที่เสียไปคืน ดอกเบี้ยแห่งความพังพินาศจังหวะที่ระบบดูดคืนมันไม่ใช่แค่เงินล้านที่ได้ ได้มาแต่มันคือลามไปถึงเงินเดือนเงินเก็บหนี้สินต่างๆที่คุณกู้มานะครับนั่นก็คือดอกเบี้ยที่คุณจะต้องจ่ายในภายหลังนั่นเอง สภาพของการไม่เหลือซากนะครับทั้งเงินทั้งจิตใจความเจ็บปวดที่สุดในการ ไม่มีเงินเนี่ยนะครับแต่คือการเคยมีแล้วเสียไป นั่นคือความเจ็บปวดมากนะครับ คุณจะติดอยู่ในอดีตนะครับคุณจะใช้ชีวิตอยู่กับคำว่าเมื่อก่อนก็เคยได้นะจนไม่เป็นอันทำมาหากินนะครับแล้วก็นั่งเฝ้ารอจังหวะปาฏิหาริย์ครั้งนั้นกลับมาอีกครั้งนั่นหมายความว่าคุณจะ ไม่เลิกนะแม้จะเสียไอ้นู่นไอ้นี่ไปคุณก็จะรอคอยว่าวันหนึ่ง นะครับเราจะเอาทุกอย่างกลับคืนมาจากการพนัน นะครับ และถ้าเกิดใครคิดถึงตรงนั้นนะ คุณจะเสียอีกหลายครั้งเละเทะไปหมด นะครับเสียศูนย์เสียคนนะเมื่อเงินล้านหมดไปหนี้สินตามมาความเชื่อใจของครอบครัวก็พังทลายอย่าลืมนะ เวลาคุณเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยนะครับมันเดือดร้อนถึงภรรยาคุณลูกคุณครอบครัวพ่อแม่คนนู้นคนนี้นะครับ หรือบางคนเนี่ยขายหมดเลยนะขโมยขโมยของนิสัย ตอนไม่ติดการพนันนิสัยดีมากนะพอติดการพนันจาก หน้ามือเป็นหลังเท้านะครับ นิสัย ผีพนันเข้าสิงนะครับ เอานู่นเอานี่ขโมยขโมยของเอาไปขายหมดเพื่อเอาเงินมาเล่นนะครับ และทำยังไงล่ะนะครับที่ จะดึงมันออกมาดึงตัวเรากลับมานะครับวิธีการดึงตัวเองกลับมาคือ นะครับหากคุณเคยเป็นหนึ่งในคนที่ได้เงินล้านจากการพนันแล้วตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยให้ฟังว่านะครับ ให้ยอมรับนะว่าเงินล้านนั้นน่ะมันไม่มีอยู่จริงมันก็คือเงินที่เว็บพนันให้คุณยืมมาถือเอาไว้เพื่อสร้างความโลภในตัวคุณเองแล้วก็ให้ความโลภทำลายตัวเองอย่าไปเสียดายในสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณตั้งแต่แรก นะครับ แล้วก็หยุดเผาบ้านเพื่อหาเข็มนะครับอย่าพยายามหาเงินมาถมเพื่อเอาเงินล้านคืนเพราะมัน เพราะระบบ ตัวการพนันเนี่ยมันล็อกเป้าหมายคุณเอาไว้แล้ว ยิ่งคุณอัดเงินเท่าไหร่ มันยิ่งสูญหายนะครับ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะครับ มันยากมากในการจะฟื้นคืน กลับมาเป็นคนธรรมดาที่ขยันทำมาหากินนะครับ ทิ้งเกียรติยศจอมปลอมนะครับ แล้วก็กลับมา เป็นคนทำมาหากิน เป็นคนดีของครอบครัว เป็นคนเดิม นะครับ ก่อนที่คุณจะเข้าไปรู้จักมันน่ะนะ คุณต้องกลับมายืนหยัดด้วยจุดนั้นให้ได้ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ในเว็บพนันคือชัยชนะที่เรานะครับ ไม่กลับไปเล่นกับมันอีกนะครับ นั่นแหละคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เพราะนั้นถอนตัวออกมานะครับ เงิน อะไรที่มันหายไปแล้ว เรา วันหนึ่งเนี่ยนะ เราฟื้น เราก็หามันกลับมาใหม่ได้ แต่นะครับ จิตวิญญาณของคุณนะครับ ถ้ามันหายไปแล้วเนี่ย การจะรักษาให้กลับมามันยากยิ่ง เพราะนั้นนะครับ คุณต้อง ยืนยัน ยืนหยัดในตัวคุณเองนะครับ แล้วก็ สู้กับมันนะ คนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ และขอให้มันเป็นบทเรียนสำคัญนะ ว่าอย่าหวนกลับไปอีกนะ ไม่ใช่ว่าพอคุณฟื้นแล้วคุณจะกลับไป ล้างแค้นอะไรเงี้ย มันไม่มีทางชนะมันหรอกนะครับ เพราะนั้นอย่าติดอยู่ในวังวนนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับใครที่อาจจะ พลาด พลาดท่าเสียทีไปแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คุณคือคนเก่ง นะครับ คุณสามารถฟื้นคืนสิ่งที่คุณเสียกลับคืนมาได้นะครับ และมันจะได้มากกว่านั้น เพราะคุณมีบทเรียนมหาศาลที่จะไปสอนลูกสอนหลานสอนคนอื่น แนะนำคนอื่นนะครับ ด้วยบทเรียนของคุณว่าอย่าไป ยุ่งกับการพนัน